ดูแม่โมเราทำอะไรนะคะนี่ เขาเอาหญ้าให้กินนะครับอ้าวโชว์เร็วโชว์อีกเร็วค่ะมาต่อนะคะแม่ FC นี่ มาดูลูกชายแม่ FC นะครับ กกไข่แล้วครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ผุนพี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้ว พี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้วหนูพี่ดาวเดินเล่นนะคะนี่ ครับผม ได้ยินบ่น่ะได้ยินพี่ดาวเอิ้นว่าเล่นน้ำนี่ มาเลยครับมาเลย ผุนพี่ดาวเอิ้นพี่ดาวเอิ้นได้เลยได้ยินบ่พอเลิ่นเอิ้นผุน <laughs> เอ้ยเอ้ย ขึ้นได้บ่น้อลูกขึ้นได้บ่น้อ พี่ดาวเดินออกกำลังกายนะคะผ่านบ้านหน้าบ้านน้องนโมนะคะนี่ อุ้ยอุ้ย ดูค่ะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไปแม่สิตกใจได้ลูก จ้า <laughs> วันนี้ค่ะพ่อเลินเดินผ่านนะคะเดินผ่านหน้าบ้านน้องนโมนะคะนี่ มาค่ะมาต่อนะคะวิชาเล่นบอลจากพี่ดาวมี FC มา สวัสดีจ้าสวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ
ไป ไป มาหลีกต่อยลูก
พ่อคุณเล่นนะคะนี่เล่นกับพ่อคุณนะคะนี่ ลุยเลยลุยเลย นะโมอายุแค่8 วันนี้นะคะนี่
วันนี้
โอ้9 วันนี้บ่ ยิ่งดูยิ่งน่ารักเอ้ยค่ะสวัสดีค่ะคุณ
กินตัวเลยลูก
สายชนสวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะ
กินตัวเลย
อ้าวกกไข่แล้วน้องนโมเราดู เล่นอย่างสนุกเลยนะคะนี่ อ่อนแม่สิได้เฝ้าย่ามแท้คือสิได้ ผู้ใดสิเฝ้าไผน้อมื้อแรงนี่นอนเล่นเมื่อยปะนี่ ผมฝึกตามพี่ดาวครับตั้งแต่อยู่ในท้องครับนะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะหมูโอ้ย พ่อคุณนั่งใกล้ไม่ได้นะ ผมเป็นนักฟุตบอลแชมเปี้ยน เจ๊เข่ากูอย่างเดียว
เมื่อยเหรอวะ
สงสัยจะเหนื่อยมั้งอุ้ย
เอา
มึก ใจก็เป็นด้วย
เหนื่อยแล้ว
สงสัยสีเมื่อยแหละค่ะนี่
พักยกพักยก
สวัสดีจ้าคุณป้าสุขใจสวัสดีอีกครั้งนะคะ อีกหน่อยก็พ่อคูณพานอนพนาจ้า อีกหน่อยก็พ่อคูณพานอนนะคะนี่
อ๋อ
โอ้ยติดเมแห้งแล้วค่ะมัน แต่ยังไม่ได้หัดฝึกคล้องคอเหมือนพี่มิ่งนะคะนี่ เดี๋ยววันรับขวัญน้องจะฝึกหัด ทำมัดเหมือนน้องมิ่งนะคะมัดคอใส่แม่กับลูกนะคะนี่ แต่สงสัยจะไม่ได้ฝึกยากมั้งนะโมนี้เดินไปกับแม่เก่งมากเลย วันที่11นะคะเราจะรับขวัญน้องนะโมนะคะ จะมีการทำพิธีสู่ขวัญน้องนะโมกับแม่นะคะเรียกขวัญนะคะเอิ่นขวัญค่ะพิธี ภาษาอีสานเอิ่นว่าเอิ่นขวัญค่ะวันที่11วันพุธที่11นะคะ สิงหานี้นะคะใกล้จะถึงนี้นะคะ เราจะรับขวัญน้องแล้วก็ตั้งชื่อน้องให้ด้วยนะคะนี่แล้วก็จะเอาใบ เกิดนะคะเพราะว่าคุณหมอ เอาตัวรูปประพันธ์มาให้แล้วนะคะโอ้ใบรับรองแพทย์ค่ะนี่ว่าผิด เอาใบรับรองแพทย์มาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอา ทำ บัตรประชาชนที่อำเภอท่าตูมนะคะ แต่ก็รอให้น้องได้ชื่อจริงก่อนนะคะ แม่นลักกินหญ้าละติ บ่แม่นลักเอาหญ้าใส่ปากละติผู้บ่าว อย่ากินเด้ออุ้ยอุ้ยตกใจบ่ อุ้ยอุ้ยตกใจเอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจบ่ อุ้ย เป็นหยัง เป็นหยังดีด
พ่อ
บ่ได้ยำ มันไป
อ้าปากเบิ่ง
นั่นไปกินหญ้า เร็วนั่นเพิ่น
เห็นบ่นี่หายเป็น
หญ้าคาปากโอ้ยจะเม็นเอาหยังก็ใส่ปากเนาะค่ะนี่ เลี้ยงยากกว่าคักกว่าเด็กหน่อยเด้ค่ะนี่ โอ้ยนั่นหอบอีกแล้ว โอ้ยเก่งคัก
หอบลูกไป
พอคุณเอากินกันนี่แหละค่ะนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูลกช้างนะคะถ้าแม่ FC ท่านใดสนใจนะคะเพราะยังหมุนแพ็คละติ อ๋อยังไม่ทันได้แพ็คนะคะเดี๋ยวแม่เขียวจะพาไปเมือง พ่อควานเราอีกคนนะคะแม่หมุนค่ะนี่แม่หมุน นี่ค่ะ ลกช้างของนโมนะคะนี่ เราย่างแล้วก็ตากแดดนะคะจะเป็นสีนี้นะคะนี่ เราจะไว้ทำเป็นวัตถุมงคลหรือความเชื่อของเรานะคะ เพราะว่าน้องนโมเกิดในวันพระแล้วก็วันอหย่าง ใส่
หลอดอยู่คุณน้ำนี่หลอดใส่หลอด แต่ว่านี่จะตากแดดก่อน
แต่ว่าพ่อหมุนจะเอาตากแดดให้แห้งก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ได้มีกลิ่นนะคะนี่ ถ้าแม่ FC ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่เขียวจะ ไลฟ์ให้ดูอีกทีนะคะนี่ กรอบใหญ่นี่ดีพ่อยังหมุนเมียนบ่
กรอบใหญ่กรอบน้อยแล้วแต่ราคาจะบอก
โอเค ใส่เจ้าสิเอาหมูใดนี่แบบหลอดก็มีแม่นบ่
จ้ะ นี่กลมๆนี่ก็มีชนิดนี้ก็มีจะใส่หลอดอย่างนี้ก็มีหลอดดิ่ง
ดีแบบนี้ อ๋อแบบหลอดก็มีบ่นี่
ใส่เข้าไปในหลอดนะคะจะออกมาให้ดู
ใส่เข้าไปในหลอดก็มีนะคะนี่ ถ้าเพิ่นอยากได้แบบนี้ดี เอาแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะแพ็ค นี่ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นหัวคู่เป็นหัวขวางหลอดขวาง
ถ้าแม่ FC ท่านใดจะชอบหลอดนะคะเพราะว่าหลอดใหญ่นะคะนี่
มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัดจากขนาดนี้นะคะหัวก็จะขวาง
เราจะ อ๋อจะขนาดนั้นใช่ไหม
จะขนาดนี้หลอด
ถ้าเป็นห่วงคูมันบ่
ถ้าเป็นห่วงถ้าเป็นนี้จะเป็นห่วงคู่ ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้นั่น เป็นหลอดที่ใส่เพชรใส่ เผื่อแม่ FC ต้องการใส่หน้ารถหรือว่า
ห้อยติดเนื้อติดตัวนะคะนี่
แขวนติดตัว
ใส่สร้อยคอก็ได้นะคะนี่
จะขนาดสร้อยคอ
อันนี้เท่าไหร่500พร้อมส่งใช่ไหม
จะ500พร้อมส่ง
นี่แบบนี้500พร้อมส่งนะคะแม่ FC 500คะแนนพร้อมส่งนะคะ ถ้าแม่ FC ท่านใดสนใจก็ทัก ID ไลน์แม่เขียวได้นะคะ
แคล้วคลาดปลอดภัยติดเนื้อติดตัวค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยติดเนื้อติดตัวนะคะค้าขายแล้วก็กันอะไร
การไสยศาสตร์
กาไสยศาสตร์ด้วยนะคะนี่
แก้เคราะห์แก้เข็ญแก้ศอกแก้ซวยค่ะใส่หน้ารถหน้าเรือตลอดปลอดภัย
ลูกของน้องนโมนะคะ แบบหลอดก็มีนะคะ ถ้าหลอดเล็กก็350เนาะ
จ้า
ถ้าเป็นหลอดใหญ่ก็500คะแนนพร้อมส่งนะคะ ลูกของน้องนโมนะคะเราก็จะแพ็คไป